สวัสดีครับ เวลาที่เราจัดกิจกรรมที่มีคนเข้ามาร่วมเยอะๆ เราก็มักจะใช้แบบสอบถามเพื่อสอบถามความคิดเห็น ความพึงพอใจต่างๆเหล่านี้นะครับ เมื่อมีการใช้แบบสอบถามก็ต้องมีการสรุปแบบสอบถาม โปรแกรมนี้นะครับจะเป็นโปรแกรมสำหรับวิเคราะห์แบบสอบถาม โดยใช้โปรแกรม Excel ง่ายๆ ก็สามารถที่จะวิเคราะห์ออกมาแล้วก็พร้อมที่จะรายงานได้ทันทีเลย มีการสรุปด้วย ก่อนอื่นเรามาดูตัวอย่างที่เป็นแบบสอบถามกันก่อนนะครับ นี่เป็นแบบสอบถามทั่วๆไปที่ใช้กัน แบบสอบถามก็จะประกอบด้วยส่วนที่เป็นคำอธิบาย แล้วก็จะแบ่งเป็นตอนๆ ตอนแรกก็มักจะเป็นข้อมูลส่วนบุคคล เช่นเพศ อายุ อาชีพ อะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ และต่อไปก็จะเป็นเรื่องของความคิดเห็น ปกติก็จะใช้เป็น Rating Scale นะครับ อย่างนี้ก็จะมี 5 ระดับมากที่สุดมากปานกลางน้อย แล้วก็ตัวเนื้อหาหรือตัวข้อความที่เราจะสอบถามตรงนี้ บางทีก็แบ่งออกเป็นด้านๆนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ก็แบ่งออกเป็นด้านหลักสูตร ด้านครู ด้านสื่อ ด้านสภาพแวดล้อม ด้านความพึงพอใจส่วนรวม แล้วก็ความคิดเห็นอื่นๆ ส่วนที่เราจะนำมาวิเคราะห์เนี่ยก็ได้แก่ตอนแรกนี้นะครับ เรื่องของข้อมูลพื้นฐาน เรื่องของระดับความคิดเห็น ที่แบ่งออกเป็น Rating Scale ของ Likert เนี่ยนะครับ เมื่อมีการแบ่งด้าน เราก็จะมีการวิเคราะห์ภาพรวมให้ด้วยนะครับ การวิเคราะห์เนี่ยจะใช้ทั้งค่าร้อยละ แล้วก็หาค่า mean ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ นี่ก็เป็นแบบสอบถามทั่วๆไปที่เรานำมาวิเคราะห์กับโปรแกรมวิเคราะห์แบบสอบถามนะครับ กลับไปที่โปรแกรมนะครับ นี่ก็เป็นโปรแกรมวิเคราะห์แบบสอบถามนะครับ โปรแกรมนี้ก็จะประกอบกันด้วย3หน้าด้วยกันนะครับ คือหน้ากำหนดตัวแปร หน้ากรอกข้อมูล แล้วก็มีคำอธิบายให้นะครับ ในหน้าแรกเนี่ยก็จะมีวิธีการใช้งานบอกด้วย วิธีการใช้งานนี่ก็จะง่ายมาก ขั้นแรกก็บอกว่าให้กำหนดตัวแปรซะก่อน กำหนดตัวแปรเสร็จก็ไปที่หน้ากรอกข้อมูล แล้วก็กดปุ่ม ตอนนั้นนะครับ โปรแกรมก็จะวิเคราะห์ให้เรียบร้อยเลย คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าทำอย่างไรบ้างในรายละเอียด ก่อนอื่นเราก็ที่มาที่หน้ากำหนดตัวแปรนะครับ ก็จะมีตัวแปร ถ้าเราไม่ทราบเราจะมีคำอธิบายไว้ด้วยนะครับ ตัวแปรส่วนใหญ่เนี่ยอันแรกก็มักจะเป็นเพศนะครับ ก็ใส่ชื่อไปแล้วก็กำหนดเพศหญิงเพศชาย 1 หมายถึงเพศชาย 2 หมายถึงเพศหญิง แล้วก็ตัวแปรที่ 2 จะเป็นอะไรก็พิมพ์เข้าไปนะครับ ในนี้คือระดับชั้น วิธีการพิมพ์ก็คลิกที่นี่แล้วก็มาพิมพ์ที่แถบกรอกข้อมูลเนี่ยนะครับ ระดับชั้น นะครับ แล้วกดเครื่องหมายถูก กด enter ก็ได้นะครับ แล้วก็ระบุ 1 นี่หมายถึงระดับชั้นไหนนะครับป.1 ป.2 ป.3 อะไรก็ได้นะครับ ตรงนี้ทำช่องเอาไว้ทั้งหมด 6 ช่อง ก็จะกรอกได้ไม่เกิน 6 ค่า ตัวแปรต่อไปจะเป็นชุมนุมนะครับ ก็ใส่ไป 1 หมายถึงชุมนุมภาษาไทย 2 3 4 5 6อะไรก็ว่าไปนะครับ ถ้ามีตัวแปรอื่นๆอีกก็ใส่ได้นะครับ แต่ในตัวอย่างนี้ก็จะมีแค่นี้เอง นั่นก็เป็นตัวแปรพื้นฐาน ทีนี้ก็มาข้อคำถามทั้งหมด คำถามทั้งหมดมีกี่ข้อนะครับ เอามาเติมใส่ที่ตรงนี้ สเกลที่ใช้เนี่ยมีกี่ระดับ สามารถใช้ได้ตั้งแต่ 3 ถึง 7 ระดับนะครับ ก็คลิกตรงนี้แล้วก็เลือก ในตัวอย่างในแบบสอบถามเมื่อกี้เนี่ยมี 5 ระดับ กลับไปดูแบบสอบถามหน่อยนะครับ แบบสอบถามมี 5 ระดับก็คือ 1 2 3 4 5 5 ระดับ 1 หมายถึงอะไรนะครับ ก็พิมพ์ไป 2 หมายถึงอะไร บางคนอาจจะเหมาะสมมาก เหมาะสมปานกลาง เหมาะสมน้อยอะไรนะครับ ก็แล้วแต่จะกำหนด สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจะเอาไปใช้ในการวิเคราะห์แบบสอบถามนะครับ มีการแบ่งแบบสอบถามออกเป็นด้านๆหรือไม่ ถ้ามีก็บอกมีไปนะครับ ถ้าไม่มีก็บอกไม่มีนะครับ ถ้าบอกไม่มีก็จะไม่ให้มีการเติมอะไร แต่ถ้าบอกว่ามีเนี่ยนะครับ ก็ต้องระบุด้วยว่ามีทั้งหมดกี่ด้าน แล้วก็แต่ละด้านเนี่ยคืออะไรบ้าง เช่น ด้านที่ 1หลักสูตรก็คลิกแล้วก็พิมพ์ไปนะครับ ตั้งแต่ข้อเท่าไหร่ถึงข้อเท่าไหร่ ด้านครูหรือด้านที่ 2 ตั้งแต่ข้อเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ สังเกตนะครับ ข้อเนี่ยจะต่อกัน 1 ถึง 5 6 ถึง 16 17 ถึง 20 21 ถึง 26 และด้านสุดท้ายก็ 27 ถึง 27 อันนี้แสดงว่ามีข้อเดียว ต้องต่อกันอย่างนี้นะครับ ถ้าหากว่าเรียงไม่ถูกตรงนี้โปรแกรมจะแจ้งให้ทราบ ด้านเนี่ยกำหนดไว้ไม่เกิน 6 ด้าน พอกำหนดจากแบบสอบถามเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาพิมพ์ ข้อ 1 คืออะไร ข้อ 2 คืออะไร ดูคำถามนะครับ ก็ตรงเนี้ยนะครับ เอาส่วนเนี้ยไปพิมพ์ ถ้าหากว่าเราพิมพ์ไว้แล้วเป็น Word ก็ Copy Paste เข้ามาได้เลย ก็จะเป็นเหมือนกันเลยล่ะ ตรงนี้ไม่ต้องระบุด้าน ก็พิมพ์ต่อกันไปเรื่อยๆ จนจบ เตรียมไว้ทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก100 ข้อน่าจะได้นะครับ เพราะนั้นก็เยอะพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็แบบสอบถามที่ใช้เนี่ยก็จะใช้ได้ถึง1,000 คนนะครับ ก็สิ่งเยอะอยู่เหมือนกัน พอกำหนดตัวแปรเสร็จแล้วก็มาที่หน้ากรอกข้อมูลนะครับ คลิกที่กรอกข้อมูล รุ่นนี้เป็น shareware นะครับ จะใช้ได้ 10 คนเอง ถ้าจะใช้มากกว่านี้ก็ต้องติดต่อที่นี่นะครับ หรือว่าลงไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ ทองจุน.com ก็ได้นะครับ เรามาดูกันในรายละเอียด ระดับชั้นชุมนุมพวกนี้เนี่ย ก็เอามาจากหน้าแรก แล้วก็นี่ก็จะเป็น เรื่องของข้อคำถาม ก็จะเอามาแสดงไว้ที่นี้ด้วย หน้าที่ต่อไปนี้ก็จะเป็นหน้าที่การพิมพ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อ 1 อันนี้คนที่ 1 เพศอะไร เมื่อกี้กำหนดว่า 1 หมายถึงชาย 2 หมายถึงหญิงนะครับ ก็ใส่ตัวเลขไป สมมุติว่าถ้าเป็นผู้หญิงเราก็ ใส่เป็นเลข 2 อันนี้ใช้เป็น Excel ธรรมดานะครับ ตัวอย่างนี้เรามีกรอกไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นตัวอย่าง ถ้าหากว่าจะกรอกใหม่ก็ลากเยอะๆ แล้วก็ล้างออกไปได้เลย Clear Content นะก็จะหายไป แต่ผมจะไม่เคลียร์ละ จะเอาไว้อย่างเนี้ยนะครับ เอาไว้ดูเป็นตัวอย่าง สมมติว่ากรอกเสร็จแล้วนะครับ ไปทำมาสัก50 คน 80 คน 100 คน 200 คน 500 คนก็แล้วแต่ กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลิกปุ่มวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ นี่ก็จะเป็นผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ จะบอกมาเป็นข้อมูลพื้นฐาน เพศ มีกี่คน คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ ตัวแปรพื้นฐานที่ 2 ระดับชั้น มีกี่คนนะครับ คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ ถ้ามีหลายอย่างก็จะวิเคราะห์มาให้ด้วย ถัดลงมา คราวนี้ดูผลการวิเคราะห์ ค่าความเชื่อมั่นของแบบสอบถาม อันนี้ได้ค่าความเชื่อมั่น .82 82% อย่างนี้ถือว่าดีมากเลย อาจจะมีคำอธิบายอยู่ในหน้านี้นะครับ คือถ้า .6 นี่ต่ำกว่า .6 นี่ใช้ไม่ได้เลย .6 ถึง .65 นี่ก็ยังต่ำอยู่นะครับ ไม่ค่อยดีนะครับ .65 ถึง .7 เนี่ย ก็เอาละ ถ้าจำเป็นก็เอาละ ปกติก็จะ .7 ถึง .8 อันนี้ถือว่าโอเคยอมรับได้นะครับ .8 ถึง .9 นี่ก็ดีมากเลยนะครับ .9 ขึ้นไปนี่ถือว่าเยี่ยม ของเราเนี่ย เราได้ .82 ก็ถือว่าดีนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นการแสดง ค่าร้อยละนะครับ อันนี้ มากที่สุด 30% มาก 70% อันนี้ก็ไม่มี เทคนิคของครูนี่ 20 70 10 ปานกลาง 10 อันนี้ก็ไม่มี โดยภาพรวมนี่ดีมากเลยนะครับ น้อยกับน้อยที่สุดไม่มีเลย อันนี้เป็นการวิเคราะห์เรื่องของค่าเฉลี่ยกับ SD นะครับ ตรงนี้จะวิเคราะห์เป็นด้านๆ ด้านหลักสูตรเป็นอย่างไรนะครับ 4.3 มากที่สุด อันที่ 2 นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ 4.2 น้อยมาหน่อยมากนะครับ โดยภาพรวมนะครับ 4.2 ก็คือภาพรวมคือทุกด้านเนี่ยนะครับ ด้านหลักสูตร 4.2 นะครับ ด้านครูก็เหมือนกันนะครับ จะวิเคราะห์ให้เป็นข้อข้อข้อ แล้วก็ สุดท้ายก็จะ สรุปว่า ภาพรวมด้านนี้เป็นอย่างไร เหมือนกันด้านสื่อด้านความพึงพอใจในภาพรวมก็เหมือนกันนะครับ จะวิเคราะห์มาให้แล้วก็มีการสรุป ทีนี้วิธีการเอาไปใช้ อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ ลากดำทั้งหมดเนี่ย แล้วก็ Copy ออกไป แล้วก็เอาไปวางใน Word แล้วก็จัดรูปแบบเอาตามใจชอบนะครับ ก็ถือว่าได้แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าโปรแกรมการวิเคราะห์แบบสอบถามเนี่ย สะดวกมากนะครับ เพียงแต่ว่าพิมพ์กำหนดตัวแปรพิมพ์ข้อมูลเข้าไป แล้วก็คลิกปุ่มวิเคราะห์ก็เสร็จแล้วนะครับ สวัสดีครับ